สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับไปวันนี้ปลามาเนี้ยมาแปลงลาบหมูครับวันนี้ลาบหมูคั่วลาบหมูสุกๆมาเหมาะเนาะนี่ก่อนอื่นตั้งน้ำไปก่อนครับใส่เกลือให้น้อยใส่จะไคร้ใบมะกรูดเพื่อความหอมครับเอาเครื่องนุ่งเครื่องในนี่มาต้มครับมีตึงหนังตึงไส้ตึงตับนะครับวันนี้จัดเต็มอันนี้เขาก็จะมาเตรียมกระเทียมนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปเจียวให้มันหอมๆนะครับนี่ไม่ต้องเอามันละเอียดแต่ว่าครับเดี๋ยวมันจะได้กัดได้ครบให้มันเหมาะๆหอมๆหน่อยครับหลังจากนั้นเครื่องในเขาสุกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับเจ้าอันนี้ครับทีเด็ดมันอยู่ตัดนี้ครับถ้าเป็นหมอซอยเครื่องในนี่สุดยอดแล้วครับนี่อันนี้ก็จะเป็นผมจะใส่ถึงหนังที่มันมีมันเนาะติดมันตัวอันนี้จะเป็นหนังบางอันนี้บ่มีมันนะครับนี่อันนี้หนังที่มีมันต้องไข่มักจะได้ก็ใส่ไปจะนั่นเด้อท่านผู้ชมเด้อผมก็จะมักมันหน่อยผมก็จะมักอันเป็นหนังโดยเฉพาะก็แล้วแต่ครับเอาตามใจชอบเลยครับอันนี้ก็จะซอยเครื่องในไว้เป็นย่างเป็นย่างครับโอ้โหต้มมันเปื่อยเหมาะดีนี่โอ้อันนี้ตับนี่ครับนี่ซอยติ่นใหญ่ๆสักหน่อยหนึ่งครับเอ้าอยากกินคนเดียวเนาะบัดนี้เนี่ยขายนะครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปเลยนะครับโอ้โหเฉพาะเครื่องในนี่จะเป็นเกิงโลครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นไส้ครับไส้อ่อนไส้หวานนี่เรียกอ่อนๆหวานๆเด้อโตอันนี้ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกันครับไอ้ที่เนี้ยลาบเนี้ยซาอย่างนี้นะโตมันถึงเล้งหาเครื่องในว่าท่านผู้ชมเนาะตัวโตดูครับนี่อันนี้เลยเข้าปากเห็นสักหน่อยครับนี่เป็นก้อมเป็นแก้มนี่ครับไปหลังจากนั้นมาตั้งกระทะให้มันฮ้อนสักหน่อยน้ำมันใส่ลงไปครับอันนี้เจียวหอมเจียวกันครับเจียวไฟอ่อนๆเด้อท่านผู้ชมเด้อระวังมันไหม้นะครับนี่เขาจะเจียวหรือเขาจะพักไว้ก่อนนะครับเนี่ยจะเหลือติดกระทะไว้สักหน่อยหนึ่งกับนั่นเอาน้ำพริกลาบของเขาเนี่ยครับน้ำพริกลาบมิสเตอร์บีเดี๋ยวเห็นน้อยกันเด้อเดี๋ยวนี้ขายพอครับอันนี้ก็เป็นน้ำพริกลาบเอามาคั่วมาจาวครับอันอย่างก็น้ำมันน้ำมันหอมเจียวเนาะกับนั่นก็จะเอาจิ้นหมูสับหมูบดเขานี่แหละครับคั่วไปเลยครับให้มันสุกๆสักน้อยครับกับนี่ก็จะเอาเลือดใส่เพื่อความเข้มข้นนี่ท่านผู้ชมใส่ลงไปเลยครับไข่มักเข้มข้นต่อใดก็ใส่ลงไปอันนี้ก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาอ้อยลงไปหน่อยครับแล้วก็กับนี่เครื่องในลงไปเลยครับปัดโถครับจัดหนักจัดเต็มขนาดนะครับไข่มักจะได้ก็ใส่ไปจะนั่นเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาไว้อ้อยหน้าโรยหน้าเห็นสักน้อยก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นผักไผ่หอมดวนผักจีต้นหอมนี่ครับขาดไปได้ครับลาบเหนือน้ำพริกลาบเหนือเฮานี่ต้อมันถึงสุดยอดครับหมกเอี้ยครับท่านผู้ชมครับง่ายๆครับลาบหมูลาบคั่วครับง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมบ่ต้องเป็นลาบมันยากซื้อหมูสับมาเลย